กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ค่าสินไหมทดแทนนะครับ ก็ หลายคนก็ได้ยินหลายช่องแล้วนะครับเกี่ยวกับมาตรา 44/1 นะ ก็ได้ยินกันเยอะ ก็พูดไป ยังไง จะว่าไม่ถูก ก็ถูกอยู่นะก็แล้วแต่ความเข้าใจบางครั้งนี่ ผมมาทีหลังนะ ผมชอบมาทีหลังเพราะอะไร เพราะไปดูคอมเมนต์ก่อนว่า พี่น้องคือผู้ฟัง ผู้ชมผู้ฟังนี่มีอะไร ไม่เข้าใจไหมจะได้หามา ตอบคำถามได้ในคลิปนะไม่ใช่ว่า ทำคลิปไปแล้วนี่มาตอบในเม้นต์ในอะไรนี่ก็ ไม่ได้ฟังกันเยอะนะ ผมเองก็ เลยมาทีหลังก็ดูเม้นต์คนอื่นด้วยนะครับช่องอื่นด้วย ก็ ทำความเข้าใจกันก่อนบางคนเนี่ยก็เห็นเม้นต์ว่า อะไร <laughs> ไม่ได้ค้ายาซะหน่อย ไม่ได้อะไรซะหน่อยทำไมจะมายึด บ้านยึดช่องหมดเลย ไอ้ กรณีนั้นเป็นรัฐบาลยึดนะครับ <laughs> ทางหน่วยงานราชการเขายึดเพราะว่ามีความผิด เป็นทรัพย์สินได้มาด้วยการกระทำผิดนะ ก็เช่นค้ายาเสพติดอะไรทำนองนี้นะ ฟอกเงินเนี่ยก็ตามยึดหมดแหละทรัพย์สินที่ได้มาโดยผิดกฎหมายนะมันก็จะเป็นคนละเรื่องกัน กับคดีน้องชมพู่นี้นะซึ่งคดีน้องชมพู่เนี่ย ภาษากฎหมายเรียกว่า ค่าสินไหมทดแทนนะซึ่ง การจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เขามาละเมิดเรานะ ละเมิดนี่อยู่ในกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับมาตรา420นะครับผู้ใดจงใจ หรือประมาทเลินเล่อคำว่าจงใจคือเจตนานั่นนะครับ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้บุคคลอื่นได้รับความ ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้อง ใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นนี่คือส่วนแพ่งในเรื่องละเมิดนะ เดิมเลยเนี่ย คดี อย่างนี้แหละคดีที่ แบบน้องชมพู่นี่แหละซึ่ง เป็นการละเมิดทำให้เขาเสียสิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่ง ในกรณีนี้ผู้เสียหายจะเรียกสิทธิ์เพิ่มเติมจากเงินที่เสียไปในค่าปลงศพ อะไรทำนองนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสิทธิในการ ได้รับการดูแลนะครับก็คือ ขาดไร้ผู้อุปการะในอนาคตนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิทธิอย่างหนึ่งนะ ซึ่ง ใน มาตรา 420 ของละเมิดเนี่ยเดิมเลยนี่ตั้งแต่ก่อนปี 48 ไปเนี่ย เราทนายจะฟ้องกัน2ครั้งนะก็คือฟ้องคดีอาญาไปก่อนนะ แล้วก็ฟ้องคดีแพ่งถ้าเราฟ้องคดีอาญาคาอยู่แล้วมาฟ้องคดีแพ่งเลยเนี่ย ศาลก็ในส่วนแพ่งนะในคดีแพ่งส่วนมากก็เป็นศาลจังหวัดเดียวกันเพราะว่าศาลนี่อยู่ในเขตอำนาจศาลอยู่แล้วนะทำละเมิดก็ต้องอยู่ในเขตอำนาจศาล ก็จะสั่งว่าให้รอผลในคดีอาญาก่อน นะครับจนมาปี 48 นี้ก็ มีมาตรา 44/1 ขึ้นมานะ ก็ความเปลี่ยนแปลงก็เยอะนะแต่ก่อนเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราฟ้องคดีอาญาเนี่ยเราไปฟ้องคดีแพ่งเนี่ยก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม ศาลนะ ก็ตามเรทศาลก็จำไม่ได้นะ <laughs> ก็คือสูงสุด 200,000 บาทนะถ้าเรียกมา 4-5 ล้านนี่ก็เกินอยู่นะ เกิน 200,000 บาทแต่ก็เรียก เท่าไหร่ก็เสียแค่ 200,000 บาทนะ ก็ตอนหลังเมื่อมาคดีอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญานะก็คือส่วนแพ่งนี่ไปเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาต้องถือคดีอาญาเป็นหลักก็คือหากคดีอาญาเนี่ยมีการ พิพากษาว่า คนที่เราฟ้องร้องเนี่ยไม่ผิดนี่ก็คือส่วนแพ่งก็จบไปด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ละเมิดเรานะถ้าเขาไม่ผิดนะ ตัวนี้นี่มันจะคากันอยู่ตอนหลังนี่เอาเลยมาเอารวมกัน อยู่ในปวิอาญาเลยก็คือขอไปในส่วนแพ่งนี้ได้เลยโดยทำเป็นคำร้องนะครับทำเป็นคำร้องแต่ศาลจะถือว่าเราเป็นโจทก์นะ ทีนี้ บางคนก็หมายข้อมูลที่ไม่ถูกต้องที่บอกว่า จะเรียกค่าสินไหมทดแทนนี่ต้องเป็นโจทก์ร่วมไม่เกี่ยวกันนะครับ โจทก์ร่วมนี่มันเป็นเรื่องของคดีอาญานะว่าสิทธิการทำคดีอาญาเนี่ยถ้าเราอยากมีสิทธิ์เช่นอุทธรณ์อย่างนี้นะผมก็เคยพูดเรื่องโจทก์ร่วมไปนานแล้วนะเกี่ยวกับ ตั้งแต่ตอนที่มีทนายมา เยอะแยะนะตอนนั้นก็คือ ส่วนมากเป็นโจทก์ร่วมนี่ก็ เพื่อที่จะอุทธรณ์นะถ้าเขาตัดสิน ถ้าศาลท่านตัดสินมาแล้วนี่เราไม่พอใจเราก็ใช้สิทธิอุทธรณ์ถ้าเราไม่เป็นโจทก์ร่วม เราก็อุทธรณ์ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าอัยการเป็นโจทก์อย่างเดียวนี่อัยการบอกว่าไม่อุทธรณ์แล้วนะจบเลยนะก็ต้องเป็นโจทก์ร่วมค้ำเอาไว้นะนั่นคือเรื่องโจทก์ร่วมนะ แต่คดีนี้เนี่ยคดีในส่วนแพ่งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นโจทก์ร่วมนะครับเป็นผู้เสียหายนี่แหละ พนักงานอัยการก็จะยื่น มีจดหมายมาเหมือนว่าเห็นนั่นแหละนะให้ไปทำคำร้องยื่นเรื่องค่าเสียหายก็คือในการกำหนดเรื่องนี้เนี่ยก็ จะกำหนดว่าเนี่ยเราซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย จะยื่น คำร้องในส่วนแพ่งนี่เข้าไปก็ ยื่นก่อนที่ศาลจะสืบพยานซึ่งต่างจาก การขอเป็นโจทก์ร่วมนะการขอเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยก่อนศาลพิพากษานะครับ ยื่นได้ตลอดนะ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยยื่นก่อนสืบพยานถ้าไม่มีการสืบพยานก็ยื่นก่อนการวินิจฉัยคดีนะครับ ก็ยื่นต่อศาลที่พิจารณาคดี ของศาลอาญาผมพยายามรวบรวมนะให้มันสั้นเข้าผมไม่ไปอ่านมาตรานะเดี๋ยวท่านจะงง ก็ยื่นที่ศาลที่พิจารณาคดีอาญานั่นแหละนะ คำร้องต้องแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายและจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เรียกร้องในตัวคำร้องนี่นะต้องมีรายละเอียดพวกนี้ด้วยนะ ที่สำคัญต่างจากการฟ้องก่อนเลยที่แยกฟ้องแพ่งอาญาก็คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลนะ <laughs> แต่ก็มีนะมีมาตรา253ปวิอาญานี่ก็บอกเรื่องค่าธรรมเนียมศาลในการ ขออย่างนี้นี่ไว้ด้วยนะว่า เดี๋ยวนะผมจะลองอ่านดูนะ <laughs> มันจะถูกกับเหตุการณ์หรือเปล่าก็ลองดูคำสั่งศาลนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ในคดีพนักงานอัยการเป็นโจทก์ซึ่งคำร้องให้คืนหรือใช้ราคาทรัพย์สินที่ติดมากับฟ้องอาญาตามมาตรา 43 หรือมีคำร้องของผู้เสียหายขอให้บังคับจำเลยใช้ค่าสินไหมทดแทน มีให้เรียกค่าธรรมเนียมมิให้เรียกค่าธรรมเนียมเว้นแต่ในกรณีที่ศาลเห็นว่าผู้เสียหายเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนสูงเกินสมควรหรือดำเนินคดีโดยไม่สุจริตให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ผู้เสียหายชำระค่าธรรมเนียมทั้งหมดหรือแต่เฉพาะบางส่วนภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนด ก็ได้และถ้าผู้เสียหายเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามให้ถือว่าเป็นการทิ้งฟ้องในส่วนแพ่งนั้นนะ ก็ ตัวนี้เนี่ยอ่านให้ฟังเฉยๆหรอกมันจะมีหรือไม่มีก็ดูคำสั่งศาลนะสมมุติว่าเดี๋ยวนี้นะเราก็รู้เรทแล้วล่ะว่าเขาขอไป5,200,000หรือเปล่านะน่าจะประมาณนั้นนะผมก็ไม่ได้ติดตามพอไปดูช่องที่ผมไม่ชอบผมไม่ดูเลยก็เลยไม่รู้ว่าเป็น5,200,000หรือเปล่านะประมาณ5 ล้าน แต่ถ้าศาลเห็นว่านะไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมนะ แต่ถ้าศาลเห็นว่าองค์มันเวอร์เกินไปนะ อะไร ลูกโตมาจะมีอาชีพอะไรถึงจะ ดูแลพ่อแม่ได้เป็น5 ล้านเนี่ยศาลก็เห็นว่าเวอร์เนี่ยก็อาจจะสั่งให้เราเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมศาลนะเพราะว่าเรียกมากเกินไปแต่ตัวนี้นี่ก็ดูคำสั่งศาลส่วนมากศาลก็ไม่ยุ่งหรอก <laughs> ส่วนมากศาลก็ไม่สั่งหรอกนอกจากเรียกเป็น100 ล้านนี้ มันไส้ก็ให้เสียค่าธรรมเนียมศาล200,000เสีย แต่ก็เวลาท่านตัดสินเนี่ยท่านก็ไม่ได้ ส่วนมากก็ไม่ได้เต็มนะดูในหลายช่องทางอยู่เรียก 4-5 ล้านก็ได้ล้านหนึ่ง2 ล้านก็ว่ากันไป 4-5 แสนก็แล้วแต่นะผมเองก็มีเรียก 1.5 ล้านได้300,000ก็ยังมีนะก็แล้วแต่นะ ก็ให้ดูให้รู้ไว้เฉยว่าโอกาสได้เสียค่าธรรมเนียมมี อันเดียวถ้าศาลเห็นว่าเรานี่เวอร์เกินไปเรียกมากเกินไปก็ได้เสียค่าธรรมเนียมนะครับตามมาตรา253นะครับ ถ้าเป็นคนจนทีนี้ถ้าเป็นคนจนเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกับ ผมจะทำให้ดูว่าเป็นคนละส่วนกับขอเป็นโจทก์ร่วมนะขอเป็นโจทก์ร่วมเราต้องจ้างทนายมาทำอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นคนจนในเรื่องขอค่าสินไหมทดแทนเนี่ยศาลจะหาทนายให้ฟรีครับตัวนี้แล้วศาลก็จะจ่ายค่าทนายของท่านเอง ตัวนี้ก็ไม่ใช้คนอื่นก็ได้นะใช้ของศาลก็ได้ แล้วก็กรณีที่ มีค่าสินไหมทดแทนอย่างนี้เนี่ยอาจจะได้มาปกติผู้เสียหายนี่จะได้ไปศาลเฉพาะตอนสืบพยานที่ตัวเองขึ้นเบิกความเท่านั้นนะครับ นอกนั้น ไม่ต้องไปก็คือไปก็ได้นะ แต่ไม่ต้องไปโดยกฎหมายก็หมายความว่า ปกติถ้าไม่ไปจะมีผลยังไง ตัวนี้เนี่ย ในเรื่องการเรียกค่าเสียหายสินไหมทดแทนนี่ศาลก็จะเรียกเราไปไกล่เกลี่ยนะเรียกมา5 ล้านเอาสัก800,000ได้ไหมเนี่ยก็ไปไกล่เกลี่ยกันก็จะมีห้องไกล่เกลี่ยนะ ซึ่ง บางคนบอกว่า ก็จำเลยปฏิเสธอยู่ไปไกล่เกลี่ยทำไมใช่ครับส่วนมากก็ไม่ไกล่เกลี่ยตอนนี้หรอกก็ไกล่เกลี่ยเล่นๆกันนั่นแหละศาลก็ ฝ่ายจำเลยบอกว่าผมไม่ได้ผิดผมจะไปไกล่เกลี่ยคุณทำไมนะก็มีอย่างนี้แล้ววิธีการของศาลก็ชอบที่จะพิจารณาคดีอาญาให้เสร็จก่อนนะแล้วก็มาพิจารณาเรื่องค่าเสียหาย หลังจากพิจารณาคดีอาญาเสร็จแล้วนะครับก็ รู้แล้วล่ะว่าจำเลย มีความผิดต้องรับผิดชอบเนี่ยถึงมาพิจารณาตัวนี้นะ แล้วตัว เดี๋ยวเมื่อกี้ยังพูดไม่หมดถ้าเราไม่ไปตามนัดไกล่เกลี่ยอะไรเนี่ยศาลจะถือว่าเราทิ้งฟ้องในส่วนนี้นะก็คือส่วนแพ่งนี่ ถือว่าเราไม่ปฏิบัติเหมือนโจทก์ทั่วไปก็ถือว่าเราทิ้งฟ้อง นะก็จะไม่ได้อะไรเลยนะก็ต้องระวังไว้ในจุดนี้ นะครับ แล้วตัวสุดท้ายเมื่อศาลสั่งให้ สั่งให้เสียค่าเสียหายอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นคนที่ถูกสั่งให้ เสียค่าเสียหายนี่ก็จะเป็นเหมือนลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคนที่ได้เงินสมมุติที่คดีนี้เลยนะแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่เนี่ย ได้ศาลสั่งให้4.8 ล้านอย่างนี้นะ ก็จะเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของจำเลยนะก็ต้องขออภัยที่ต้องเรียกนะก็ลุงพลป้าแตนอย่างนี้นะ แล้วก็เอาบางคนที่บอกว่า พิพากษามา แล้วมันจะได้ยังไงถ้าเขาไปติดคุกเขาก็ไม่เกี่ยวเขาก็ไม่ให้ ลูกหนี้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานี่สามารถยึดทรัพย์ได้นะครับก็คือยึดทรัพย์ที่ทรัพย์สินของ ลูกหนี้ตามคำพิพากษานี่มีแล้วไม่จำเป็นต้องให้เขามาอยู่ด้วยนะครับเวลาจะยึดบ้านยึดช่องเนี่ยถ้าที่ดินเป็นโฉนดเราก็ไปขอยึดโฉนดพร้อมบ้านนะ ตีราคาใช้หนี้เราสมมุติว่าเป็น ศาลตัดสินมาสัก4 ล้านนะไปยึดบ้านของลุงพลมาขายเรียบร้อยได้300,000นะก็ยังเหลืออีก470,000ก็ติดนัดไว้นั่นแหละนะ ก็เป็นเหมือน เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะ ถ้ามีการตัดสินให้แล้วเสร็จเนี่ย ซึ่งถ้าผู้ฟังผู้ชมเนี่ยลองฟังดูแล้วมีอะไรแต่ไม่ต้องด่ามานะ <laughs> ผมส่วนมากผมแค่ยกตัวอย่างนะไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะแค่ยกตัวอย่างตาม กฎหมายให้ได้เข้าใจนะไม่ใช่การยึดทรัพย์แบบ หรือคำสั่ง ในคดีอาญาเช่นให้จำคุก3 ปีปรับ 40,000 บาทไอ้ปรับ 40,000 บาทนี่ไม่ได้ให้เรานะครับตัวนี้เป็นค่าปรับเข้าหลวงนะ แต่ อันนี้เนี่ยเป็นฐานละเมิดเนี่ยเป็นส่วนแพ่ง ในคดีอาญาเนี่ย เราจะได้ก็ต่อเมื่อศาลพิพากษาให้เราได้ค่าสินไหมทดแทนนะจำนวนไม่แน่นอนนะก็แล้วแต่ว่าจะสืบได้แค่ไหนนะ ก็ต้องใช้ทนายสืบเช่นเรา ไปบอกว่าลูกเราถ้า โตขึ้นมาลูกเราทำงานนั้นทำงานนี้ดูแลพ่อแม่ซึ่งเราอายุขนาดนั้น ถึงตอนนั้น ฉันอายุ60 ปีอยู่ไปได้อีก10 ปีลูกจะเลี้ยงฉันอีก10 ปีปีละ 100,000 บาทก็ได้1 ล้านบาทก็ต้องบรรยายนะแล้วก็สืบให้ศาลเห็นนะเพราะว่า ขาดไร้ผู้อุปการะนี่ แน่นอนนะมีการต่อสู้กันในคำ คือในส่วนแพ่งก็มีการต่อสู้กันจำเลยต่อสู้ว่าเด็กนี่ไม่ดูแลพ่อแม่ในช่วงอายุ 20-25 ปีแน่นอนนะเพราะว่าเป็นช่วงที่อาศัยพ่อแม่นะจะไปเรียกค่าไร้ผู้อุปการะในช่วงนี้นี่คงไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไปเรียกตอนอายุ 25 ตัวผู้เสียหายเนี่ยผู้เสียหายนี่ก็อายุเท่าไหร่ครับ65อย่างนี้นะก็เรียกไปได้ 20-30 ปีอย่างนั้นศาลก็ไม่ให้ถึงขนาดนั้นเพราะว่า โอ้โห65แล้วไป85นี่ก็เยอะแล้ว20 ปีแล้วปีละ100,000 บาทก็ได้ไป2 ล้านนะ ก็แล้วแต่นะไอ้นั่นมันเป็นรายละเอียดในการต่อสู้ก็ไม่ได้มาแนะนำอะไรเพียง เราพูดให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเข้าใจกระบวนการพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมีทนายด้วยนะแล้วทนายที่บอกว่าไปขอเป็นโจทก์ร่วมนี่ได้ไหมก็ได้ครับ คนเดียวกันนี่ก็ได้นะ แต่ถ้าบอกว่าว่าฉันไม่เป็นโจทก์ร่วมหรอกฉันจะเอาทนายขอแรงของศาลนี่ทำคดีส่วนแพ่งศาลก็หาให้นะแล้วศาลก็จ้างทนายให้เองนะไม่ต้องเสียเงิน นะ ตัวนี้เนี่ยก็มาพูดโดยรวมให้ท่านเข้าใจกฎหมายนะส่วนเขาสู้กันยังไง สมเหตุสมผลหรือไม่เรียก5 ล้านจะไปยึดอะไรเนี่ย ก็ให้เข้าใจนะว่านี่คือหนี้ส่วนแพ่งนะเมื่อศาลตัดสินแล้วก็จะเป็นหนี้ตามคำพิพากษา ถ้าบังคับตามคำพิพากษาไม่ได้เกิน10 ปีก็บังคับไม่ได้นะก็ต้องบังคับ ภายใน10 ปีเราต้องไปบังคับเอานะครับขายบ้านขายช่องขายที่ขายทางหมด ถ้าบางครั้งเนี่ยก็ขอเติมหน่อยนะที่บางครั้งที่บอกว่าที่นั่นที่คนนั้นคนนี้เหมือนที่ลุงพลอยู่ที่อำเภออะไรอ่ะ วานรนิวาสหรือที่ไหนอ่ะที่บอกว่าเป็นของตาถ้าตายังไม่โอนให้ก็ไม่ใช่ที่เขานะแค่ให้ที่ทำกินเฉยๆนี่โฉนดยังเป็นของตานี่ก็ยึดไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่าว่าแต่ไม่เหลือฝาบ้านเลยนะถ้าตัดสินมาสัก3 ล้านเนี่ย ไม่เหลืออะไรครับรถซื้อมาก็ถูกยึดครับ <laughs> เขาว่ายึดซ้อนได้ไหม ยึดซ้อนตัวอื่นนี่ได้นะตัวนี้แต่รถเนี่ย ตราบใดที่ใช้หนี้เงินผ่อนยังไม่หมดนี่รถยังเป็นของบริษัทไฟแนนซ์นะ ไม่ใช่ของผู้ต้องหานะยึดไม่ได้นะตัวนี้ <laughs> มันก็ต้องดูครับว่าจะยึดของใครเป็นของใครถ้าชนะจริงนะแต่อันหนึ่งเลยนะซึ่งหลายคนก็ อาจจะฟังแล้วเป็นกังวลนะ ถ้าศาลตัดสิน ยกฟ้องคือไม่ผิดอาญานี่เลิกเลยนะตัวนี้นี่ไม่พิจารณาเลยก็ไม่สั่งไม่อะไรเลยก็คือเหมือนกับไม่มีการละเมิดนั่นเองนะแล้วแม้แต่ศาลสมมุตินะนี่ฟังนะ สมมุติว่า ศาลลงแค่จัดการศพนะจัดการศพก็เหมือน ลงร่วมกับป้าแตนนี่แค่จัดการศพ ไม่ได้ชี้ชัดว่า เป็นคนทำให้น้องเสียชีวิตนั่นก็คือไม่ได้ละเมิดในการทำให้เสียชีวิตเนี่ยการเรียกในคดีแพ่งนี่ก็ต้องพิจารณาอีก ก็พิจารณาเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปก็ค่อยๆดูเอาครับพูดไปมากๆเดี๋ยวก็หาทัวร์มาลงตัวเองนะ ก็ ก็พูดให้เข้าใจกฎหมายแค่นั้นแหละเรื่องยังไม่ถึงพูดไปเยอะมันก็ไม่ดีนะ เพียงแต่ให้ท่านเข้าใจนะตัวนี้นี่ไม่ใช่การ ยึดทรัพย์แบบลักษณะที่ทรัพย์สินที่ได้มาโดยผิดกฎหมายซึ่งนั่นคือยึดเข้าหลวงเนี่ยไปยึดเอาหมดเลยอย่างนั้น ก็คนละอย่างกันตัวนี้ต้องรอให้ศาลพิจารณาส่วนแพ่งก่อนแต่กระนั้นเลยก็ต้องพิจารณาว่ามีความผิดทางอาญาก่อนนะแล้วไปพิจารณาส่วนแพ่งว่าจะต้องเสียค่าสินไหมทดแทนในมูลละเมิดเนี่ยเท่าไหร่นะแล้วก็ไปจัดการยึดทรัพย์สินกันซึ่งก็คงได้ทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ไปยุ่งกับความถูกผิดของคดีนะเพราะว่าคดีขึ้นศาลแล้วนะก็ต้องระมัดระวังในการก้าวล่วงอำนาจศาลโอเคครับวันนี้มาทำความเข้าใจในกระบวนการพิจารณาให้ฟังนะครับโอเคครับสวัสดีครับ